Igniter ท่านที่ สิบหก ของเราค่ะ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปาริชาติสถาปิตานนท์นะคะ ท่านบอกว่าต้องการจะสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนค่ะ ให้เก็บออมความสุขในวันนี้ เพื่อนำมาใช้ในวันหน้านะคะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะแล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะเน้นต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เป็นวันที่เน้นตื่นเต้นจริงๆนะคะแล้วรู้สึกเลยว่าต้องใช้ความกล้าเป็นอย่างมากในการที่จะขึ้นมายืนอยู่บนเวทีนี้ณตอนนี้นะคะเมื่อกี้พี่ธรเป็นพยานได้นะคะว่าเราแอบกระซิบกันว่าเฮ้ยทำยังไงดีชักเริ่มไม่กล้าแล้วโชคดีมากเลยค่ะเน้นเลือกหัวข้อว่านะคะว่าเราต้องสุขใจที่ได้กล้าทำดี นะคะเรียนอยากที่จะพาท่านไปนะคะเมื่อหลายปีก่อนเรียนเป็นคนเครียดเรียนเป็นคนที่พยายามที่จะหาว่าจะทำยังไงดีที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขวิธีการอันหนึ่งก็คล้ายๆกับบรรยากาศอย่างนี้ค่ะคือการไปชมภาพยนตร์ นั้นได้ประโยชน์จากภาพยนตร์เรื่องเล็กๆที่ไปชมโดยที่ไม่ได้ตั้งใจได้เห็นข้อความดีๆนะคะเรียนติดใจและนั้นอยากที่จะเอามาฝากท่านค่ะนะคะนั่นคือภาษาอังกฤษส่วนภาษาไทยนั้นแปลให้บอกว่าคิดเรื่องแนวคิดที่จะเปลี่ยนโลกและลงมือกระทำ นั่นคือสิ่งที่เน้นได้จากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งซึ่งเน้นอาจจะอินเน้นอาจจะรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนั้นเพราะชีวิตเน้นคล้ายๆกับคุณครูท่านหนึ่งซึ่งสอนอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนั้นนะคะลองไปดูภาพยนตร์เรื่องนั้นเน้นเชื่อว่ามีมุมหนึ่งค่ะนะคะที่คล้ายกับตัวดิฉันลูกศิษย์ดิฉันคงเป็นพยานได้เพราะดิฉันเอาภาพยนตร์เรื่องนั้นมาใช้สอนต่อนะคะสอนว่าอะไรนะคะสอนว่าในเมื่อเดนกล้าที่จะเลือกว่าตัวเองจะมาสอนหนังสือเราจะไม่สอนหนังสือด้วยการที่เรียกว่าให้การสอนเป็นเพียงแค่การสอนแต่จะทำอย่างไรให้การสอนให้เวลาได้มีจำกัดอยู่แค่อยู่ห้องเรียนอยู่กับเด็กอยู่กับนิสิตได้มีโอกาสที่จะทำให้เด็กเหล่านั้นออกไปทำความดีข้างนอกกันนะคะนั้นเริ่มต้นจากการกล้าเหมือนอย่างครูในภาพยนตร์ที่กล้าจะท้าทายลูกศิษย์ค่ะท้าทายด้วยกิจกรรมที่กระตุ้นให้พวกเขากล้าที่จะทำอะไรรู้ไหมคะเริ่มต้นจากการคิดค่ะเริ่มต้นจากการที่จะกล้ารวมตัวกันรวมกลุ่มกันและกล้าที่จะทดลองค่ะไม่ได้ทดลองอะไรเลยที่ยากแต่ทดลองทำความดีค่ะนะคะโชคดีมากค่ะเรียนสอนหนังสือมาสิบห้าปีแล้วนะคะโชคดีที่ทุกๆปีมีเรื่องราวใหม่ๆมีกิจกรรมใหม่ๆมีลูกศิษย์ใหม่ๆที่พวกเขาหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาเรียนรู้แน่นอนค่ะสิ่งที่ท้าทายก็คือเราต้องพยายามให้พวกเขากล้าที่จะขบคิดเพราะไม่ได้คิดแค่คนเดียวแต่ต้องขบคิดกันหลายคนที่จะทำให้ภารกิจนั้นกล้าที่จะเดินหน้าออกไปทำดีด้วยกันนะคะท่านอาจจะเห็นว่ากิจกรรมที่เราทำมีอะไรเราไปปลูกป่าเราไปปลูกปะการังเราไปเยี่ยมให้กำลังใจทหารเราไประดมทุนช่วยน้องหมาบ้างนะคะไปทำฝา เทียมทำขาเทียมระดมเพื่อนๆออกไปทาสี แน่นอนค่ะถ้าอาจจะบอกว่าเอ๊ะก็คล้ายๆกับเราเราก็ทำเหมือนกับเด็กเหล่านี้ใช่ค่ะเน้นยอมรับว่าในสายตาคนนอกการทำแบบนั้นนะคะมีทั้งผลงานที่โดดเด่นมีทั้งผลงานที่อาจจะไม่โดดเด่นมากนักนะคะมีกลุ่มที่ทำงานได้เร็วมีกลุ่มที่ทำงานได้ช้าแต่รู้ไหมคะว่าเน้นบอกลูกศิษย์ว่าอะไร คุณค่าของมันอยู่ตรงไหนนะคะคุณค่าของมันอยู่ที่ว่าเรากล้าละค่ะเรากล้าที่จะเริ่มต้นเริ่มต้นตั้งแต่คิดที่จะทำดีเรากล้าที่จะเริ่มต้นทำอะไรคะลงมือทำดีเท่าที่เราทำได้และสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะมุมหนึ่งที่เกิดขึ้นคือความสุขใจที่เราได้กล้าทำดีนะคะเพราะอะไรคะเพราะตรงนั้นคือการฝึกความกล้าตั้งมากมายค่ะกล้าคิดกล้าฝันกล้าเสนอและอย่าลืมนะคะทำงานเป็นกลุ่มต้องกล้ารับฟังพร้อมทั้งฝึกให้กล้ายอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างค่ะนั่นคือความสวยงามของความแตกต่างนะคะเขายังต้องกล้าที่จะเลือกที่จะต้องทดลองเลือกที่จะทำสิ่งดีๆที่เขาทำได้ร่วมกันลงมือทำนะคะทำกันอย่างดีที่สุดเท่าที่แรงจะทำไหวนะคะด้วยเจตนาที่มุ่งมั่นที่จะปรารถนาดีกับผู้อื่นเวลาทุกคนมีจำกัดค่ะดังนั้นไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นไรนะคะบางคนสำเร็จบางคนล้มเหลวแต่เขาไม่เคยมองว่ามันคือความล้มเหลวแต่เขามองว่านั่นคือวิกฤตที่จะเปลี่ยนเป็นโอกาสที่จะเปิดใจที่จะรับฟังเปิดใจที่จะเรียนรู้ด้วยความที่เรียกว่าชื่นชมกับงานของคนอื่นที่ทำสำเร็จกล้าที่จะพยายามทำให้เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแต่ก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันกับความผิดพลาดต่างๆให้กำลังใจและกันและกันไม่ให้ย่อท้อที่จะมุ่งคิดทำดีต่อไปนั่นแหละค่ะตราบนั้นหัวใจจะมีความสุขนะคะจริงไหมคะนะคะนั่นคือสุขใจที่เราได้กล้าทำดีกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องอยากจะฝากเอาไว้ว่าก่อนที่ท่านจะกลับบ้านอย่าลืมกล้าหันไปมองคนข้างๆหันไปทำความรู้จักกับคนข้างๆและชวนคนข้างๆว่านับตั้งแต่วันนี้เราจะมาสะสมการคิดดีและลงมือการทำดีกันไหมคะนะคะขอบคุณมากค่ะ
ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้ากล้าที่จะก้าวยังไงก็ไม่มีทางเสียใจแน่นอนค่ะ รองศาสตราจารย์ดรปาริชาติได้ให้แนวคิดไว้ได้ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ